สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวงเป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณ เราก็กลับมาเจอกันใน Pick a Deck นะคะ กับคอนเทนต์อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้เปลี่ยนไปอย่างไร การสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะที่ตรงนี้ยังเป็นการสุ่มอยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนไพ่บ้านเขียว My Honey 44และ888นะคะกับคอนเทนต์อัปเดตเราจะมากันทุกเสาร์อาทิตย์วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่20เท่าไหร่ 29 นะคะเมื่อวานมาสายนะคะ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยขณะทำคลิปนี้ก็7โมงแล้วกว่าจะโพสก็8โมง9โมงนะ ผู้อ่านเพิ่งตื่นกลับมาถึงประเทศไทยตี 1เนาะกว่าจะถึงบ้านกว่าจะได้อาบน้ำเรียบร้อยก็ตี 2ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ วันนี้เรามีของฝากนะ เราจะไปเจอกันในไลฟ์ ใคร ให้ของขวัญเยอะสุดดีกว่า วันนี้เราจะให้ตุ๊กตานะ ตัวใหญ่และใครมีคำถามที่ถูกใจผู้อ่านเราจะให้ตัวเล็ก เอาสินะคะ อันนี้ของฝากจากเฉิงตู มณฑลเสฉวนเหรอ แต่ว่ามันเป็นเขตปกครอง ของทิเบตนะมันเป็นภูเขาที่เราไปคือสีดารุณีเธอฉันนึกว่าประเทศไทยฉันเห็นแต่คนไทยไทยออนอต ไทยอีหลีอีหลอจะมา สำหรับผู้ที่เลือกนะคะเด็กที่หนึ่ง เด็กที่สองมองมาที่ไพ่ที่ดึงดูดเอาไลฟ์เวลาไหนเหรอวันนี้อาจจะเป็นแล้วแต่ฉันจะจัดเสื้อผ้าอะไรเสร็จเธอฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เอาบ่ายๆแล้วกันเวลาที่สะดวก ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกันใครที่เลือกยังไม่ได้ก็อยู่ไปก่อนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งนะคะกับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้เปลี่ยนไปอย่างไร5คำถามข้างในเป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่อินไม่หน่อยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขค่ะ ลัคนาราศีนะอันนี้จะเป็นปีนักษัตรดีกว่า กี่ใบละ7ใบโอเคครบพอแล้วนะมันเต็มพอดีพอแล้ว ลัคนาราศีกัน ราศีตุลปีจอกรกฎปีเถาะปีมะโรงปีมะเมียค่ะ มาขอดู energy ของคุณเพิ่มเติม ช่วงนี้เวลานี้คุณเป็นอย่างไรสิ่งที่ไพ่อยากบอกต้องระวังหรือต้องเจออะไรเรื่องดีๆใดจะเกิดขึ้นนะคะ ขอดูพลังงานของคุณผู้เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งค่ะ King of Cup Five of Swords Five of Wands Seven of Wands The Moon ใต้สำรับเป็น The Death ตัวของคุณเหรอสิ่งที่ต้องระวังหรือมีอะไรคุณกรกฎพิจิกมีนค่ะและลัคนาราศีมีนอพิจิกด้วย วันพฤหัสวันอังคารวันพุธและวันศุกร์ คุณเป็นคนน่ารักสดใสมีเสน่ห์เซนส์แรงลึกลับซับซ้อนคุณดูคุณมีพลังจิตพลังใจที่ยิ่งใหญ่ถึงคุณจะเป็นคนที่ตัวเล็กตัวน้อยแต่เงาคุณมันใหญ่มากเลย ใจคุณน่ะมันใหญ่มากมีอะไรซ่อนอยู่ในใจอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยากไปโบยบินในฝันหลับไปทำนู่นนี่นั่นแต่ชีวิตจริงอาจจะมีข้อจำกัดให้คุณไม่สามารถทำอะไรได้มากนักนะแต่คุณเป็นคนช่างส่องช่างสังเกตช่างจดจำเป็นคนอบอุ่นเซนซิทีฟน่ารักสดใสมีเสน่ห์ชอบเอาใจเขามาใส่ใจเราจนบางครั้งสะเทือนสั่นสะเทือนคิดมากกังวลแต่เวลาที่คุณจะตัดอะไรออกไปจากชีวิตคุณนะก็ไม่หึงไม่อือคุณเป็นคนไม่เหมือนกับไม่หึงไม่อือภาษาอีสานก็คือ ไม่สนใจนะคะไม่ใยดีตัดได้เลยเลยอีกนิดนึงนิดเดียวจ้ะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบลงอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่คุณต้องอดทนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างงานเพื่อนสังคมหรืออะไรอย่างนี้มากกว่านะมากกว่าที่จะเป็นคนรักเรื่องของความรักจ้ะ น่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนสักคนหนึ่งคนที่เอาเปรียบคุณหรือคนในที่ทำงานหรือผู้คนทั่วไปก็ได้ที่ผ่านมาคุณอาจจะยอมมาเยอะแล้วหลังจากนี้คุณจะไม่ยอมแล้ว อย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ รู้สึกฉันน้อยเกินไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น มา ทีนี้ดูเขานะคะเราจะเปิด5คำถามข้างในอย่างที่บอก อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาความรู้สึกจิตใต้สำนึกความคิดคือสมองสองมือก็คือสิ่งที่เขาจะทำและคำพูดที่เขาอยากบอกคุณในวินาทีนี้ก่อนอื่นเราจะไปดูตัวตนเขาก่อน <laughs> แล้วก็ค่อยไปดูว่าสิ่งที่เขาจะทำหรือไพ่อยากบอกอะไรนะคะ5คำถามข้างในเป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อินไม่นานไม่ซีเรียสและวันนี้ใครข้ามตอนหัวคลิป intro กลับไปฟังนะมีของแจกของแลกของแถมน่ะพี่แพนด้ามีแพนด้ามาแพนดี้นะจ๊ะ เขา มาอยู่ที่ทำไม มาอวดสะอวดสะองไม่ได้อวดเขาฝากของแถมของสนหน้าคุณให้กับ FC แฟนคลับลูกดวงกัลยาณมิตรนะเป็นของขวัญให้กับช่องจากช่อง มาวันไปถึงตูมานะก็ไป3 วัน เกือบตุยเราเป็นคนแพ้อากาศเนาะ จากแผ่นร้อนจากถุงทรายจากสารพัดฉันก็ยังแพ้อยู่ จากลองจอนจากอะไรปะนันอยากไป5บิน5บิด <laughs> ตายค่ะ-40 มนุษย์น้ำแข็งกันเลยทีเดียว ประมาณไม่ค่อยสบายนะ วันนี้ก็ตื่นสายด้วยต้องขอโทษขออภัย ของขวัญของเราวันนี้ค่ะไม่ได้แจกตรงนี้หรอกเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้พูดคุยอะไรอ่ะเธอฉันไม่ได้แจกไงแจกในไลฟ์แล้วกันใครอยากได้ไปตามในไลฟ์ตัวใหญ่สำหรับคนที่ส่งของขวัญเยอะสุดในวันนี้แล้วกันวันแรกที่เราจะไลฟ์หลังจากกลับมาส่วนตัวเล็กให้เป็น คำถามนั้นถูกใจหมอที่สุด ตอนไลฟ์ท้ายคลิปเราจะจดไว้ระหว่างเราไลฟ์ว่าใครถามคำถามนำคำตอบสิ่งที่คุณพูดออกมาจักรวาลรับรู้รับฟังไม่ใช่แต่คำพูดบอกจักรวาลขอรถขอบ้านขอผู้หญิงดีๆผู้ชายดีๆสักคนนึง ขอคนเลี้ยงคนดูแลคน support แต่ใจลึกๆใจคิดอีกอย่างหนึ่งจักรวาลจะไม่ได้ฟังเสียงพูดคุณ จักรวาลจะฟังภายในเสียงใจเราถึงบอกว่าต้องกลับไปนั่งสมาธิหรือคิดดีคิดบวกนะ จักรวาลไม่ได้ฟังเสียงที่คุณเปล่งตะโกนออกมาแต่เขาฟังใจคุณค่ะเขาได้ยินความคิดพลังภายในของคุณ นะ ค่ะประมาณนั้นแล้วยังไงอีกเราก็จะให้ อันจะฟังเองนี่แหละ <laughs> นะจะให้ของขวัญคุณค่ะมาดูเขาดีกว่าเนาะไป <coughs> 10ไม้ราชินีถ้วย6เหรียญ เด็กถือดาบและ3ถ้วยอัศวินเหรียญโอเคตัวเขานะคะมีกรกฎพิจิกมีนมิถุนตุลกุมและพฤษภกันมังกรเขามี energy ของความเป็นคู่กับคุณนะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแต่คู่กันคู่นี้อยู่ไกลกัน มองไม่เห็นกัน คนหนึ่งอาจจะมีภาระอาจจะเป็นเขาที่แต่งงานไหมมีครอบครัวไหม เขาเป็นคนรักเก่าของคุณไหมเขาอายุน้อยกว่าคุณไหมหรือ เป็นเพื่อนกันไหมแบบ รุ่นราวคราวเดียวกันถ้าเขาใช่ทั้งหมดนี้ เขาคือคนนั้นของคุณแหละนะ แต่ถ้าไม่ใช่ลองไปดูดวงส่วนตัวจ้ะ พูดถึงไหนละ พูดถึงอาจักรวาลฟังเสียง เหมือนกันเมื่อวานก็ฟัง จากคำถามคุณเนาะเพราะเราไม่รู้จักคุณ แต่เราดูจากคนที่จะมาถามแบบเนี้ย เขาคิดอะไรอยู่จ้ะคำถามนำคำตอบจ้า เอาสิ ไปสังเกตแม้กระทั่งคำถามเขา มาทีนี้คนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะความรู้สึกสิ่งที่เขา รู้สึกจริงๆจิตใต้สำนึกที่มีต่อคุณในเวลานี้ The Hangman เขาคิดมากกังวลคิดถึงก็ได้นะเขาคิดถึงคุณแหละแล้วว่า แต่อาจจะคิดมากไปหน่อย คิดแล้วทำอะไรไม่ได้ มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิต คิดมากค่ะคิดถึงนะ The Hangman เนี่ยเป็นหมายเลขไพ่ใบที่ไพ่ใหญ่ใบที่12ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของดาวเนปจูนเนปจูนคือดาวพระเกตดาวพระเกตเนี่ย จะเป็นดาวที่ เป็นเรื่องของความเห็นอกเห็นใจความสมดุลดู เห็นอกเห็นใจคนอื่น เห็นคนอื่นแล้วก็แต่ว่ากับตัวเองติดอยู่กับปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะสงสารใครสักคนจนเขาต้องมีปัญหาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านตรงนั้นและไม่สามารถมาหาคุณได้ในเวลานี้ ดูสิ ความรู้สึกเนาะเขารู้สึกเสมอและลึกไว้เสมอว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะ มี The Hangman The World King เหรียญ3เหรียญและราชินีเหรียญจ้ะตรงนี้ก็มี2ดาบโอเคมีพฤษภกันมังกรนี่เขาคิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเป็นคนที่เหมาะสมกัน มั่นคงต่อกัน แต่เราอาจจะเจอกันช้าไปนี่คือความรู้สึกค่ะ The World อยู่ไกลกัน มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตเขาคิดถึงคุณถ้าเขาทำได้อย่างที่ใจปรารถนาเขาคงโบยบินมาหาคุณแล้วแต่ด้วยความที่เขายังติดอยู่กับอุปสรรคทั้งมือทั้งเท้าหรือจริงๆแล้วเขาอาจจะติดอยู่กับอะไรอย่างบางอย่างนะทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้สามเหรียญข้อจำกัดในการใช้ชีวิต อาจจะมีพันธะสัมพันธ์มีความสัมพันธ์เก่าๆมีคนคุยมีครอบครัวหรือมีใดๆในวันนี้รู้สึกกังวลและติดขัดความรู้สึกจิตใต้สำนึกลังเลและสับสนเลือกใครดีวะระหว่างนกกับแมว <laughs> เลือกหมา ชอบม้าชอบม้าหรือจะชอบม้า จ้ะ ไป ทีนี้ ความรู้สึก อ่ะทีนี้ความคิดค่ะสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ อ๋อแล้วก็เราไม่อยู่หลายวันเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องภาคใต้นะที่หาดใหญ่นะ ไม่รู้ข่าวข่าวไปถึงไหนแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ความคิด The Hermit อัศวินถ้วย The Strength Queen of Wands ความคิดเหรอ Page of Cup เขาก็รักคุณนี่คิดถึงคุณ อัศวินถือไม้ตะกี้เป็นอัศวิน อะไรนะหิตใต้สำหรับอัศวินเหรียญมันเป็นความช้าทำอะไรไม่ได้ แต่ล่าช้าแต่อันนี้คือพอมาถึงความคิดรักค่ะอัศวินถือถ้วยและเด็กถ้วยรักแน่นอน Hermit แต่ความรักมันต้องเป็นความรักแบบผู้ใหญ่แบบ introvert คือเงียบไม่คุย นึกถึงคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ใช้สติ Courage คือความอดทนอดกลั้น ความยากลำบากด้วยอาจจะเป็นเพราะภาระหรืออัตตาของเขาเองแต่ถามว่ามันคิดถึงไหมคิดถึงรักไหมรัก แต่ทำอะไรได้ไหม ถึงแม้จะทำไม่ได้แต่อยากทำนะใจคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะติดอยู่กับอุปสรรคปัญหาที่เขาไม่สามารถมาได้ครั้งข้างหน้ามันยากลำบากดูแต่มือเขาเนี่ยเห็นไหม พ่อมดคนนี้พ่อมดวัยกลางคนเนี่ย กำลังต่อสู้กับมังกรที่อยู่ข้างหน้าพ่นไฟอยู่กูจะไปยังไงดีวะ สงสัยจะขนไหม้หมดแล้วถ้าจะวินผ่านมาแต่มือนี่ดูเขย่า เขย่าอ่ะเขย่าปั้นปั้นปั้น <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือเขย่า ไม้กายสิทธิ์ของข้าไฟลุกแล้วเธอนั่นแหละปั้น อย่ามามึนแท้ๆแม่เอ้ยนี่คือความคิดคิดถึงคุณรักคุณอยากมาหาแต่มาไม่ได้ต้องอดทนอดกั้นดึกดังความรักแบบ introvert จ้ะมาดูแล้ว เขาอยากบอกอะไรคุณที่สุดเวลานี้ถ้าเขาพูดได้โดยที่ไม่อาย ไม่ผิด อยากบอกเขาเองก็คิดถึงคุณเขาเองก็รักคุณ เขาเองก็โหยหาคุณ ไม่ใช่แต่คุณ หรือเปล่านะ เขาพูดหรอเขายังมั่นคงต่อคุณแม้จะบางทีอาจจะต้องลังเลสับสนหรือไม่แน่ใจมองไม่เห็นทางออกกับความสัมพันธ์นี้เครียดเหมือนกันแต่ใดๆคือเขารักคุณ ถ้าพูดได้เต็มปากพูดได้โดยไม่รู้สึกผิดพูดได้โดยไม่ทำร้ายใครเขาจะบอกว่าเขารักคุณแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยสองดาบจ้ะ The Lover สองดาบนะอันนี้มีอะไรบ้าง เด็กถือเหรียญ9เหรียญ4ถ้วย The Lover และ2ดาบค่ะ ใต้สมมติเป็น6ไม้แต่ใดๆคือเขาจะกลับมาหาคุณแหละถ้าพวกคุณห่างกันมีประเด็นหรือใดๆมาดูสิ่งที่เขาจะทำค่ะ action ถัดไป อันนี้คืออะไร The Tower เขาน่าจะทำลายอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนทำลายกำแพงข้อจำกัดในชีวิตหรือทำลายความมีอัตตาตัวตนของเขาหรือรอเวลาที่จะได้มาหรือดูดวงในความสัมพันธ์นี้ยังมีความอึดอัดไม่ได้หลังใจล่าช้าหรือมีคนจับตามอง ดังนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะสิ่งที่จะทำยังทำอะไรไม่ได้รอดูดวงกันต่อไปจ้ะ มาดูดวงกับแม่หมานแม่หมอหวานนะจ๊ะ เขาว่าอย่างนั้น ให้สรุปสิ่งที่ไพ่อยากบอกแล้วกันแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น3ไม้8ดาบ4ไม้ The Judgment และ The Hangman No The Hierophant คุณและเขาเนี่ยนะมันในความสัมพันธ์นี้มันมีข้อจำกัดมากมายแหละแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะวันนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นอาจจะยังนะ คิดถึงกันเป็นห่วงกันเฝ้ามองกันแต่มีความอึดอัดไม่ล่าช้าไม่ได้ดั่งใจแต่ในความรักและความสัมพันธ์นี้มันรักและหวังดีต่อกันมันมีความผูกพันแต่ใดๆคุณจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและรอเวลา รอให้อุปสรรคปัญหานั้นต่างๆนั้นคลี่คลายออกไปค่ะ ไพ่ที่ร่วงลงไปเป็นไพ่ commitment จ้า ใดๆเสียคือคู่กัน manifestation boundary อันนี้ เขาบอกว่าอะไร Self Independent ความบังเอิญ และ Sexual Freedom คุณและเขาเนี่ยนะเป็นคู่กันจ้ะ จะได้มีโอกาสเป็นคู่และได้ commitment แต่วันนี้คิดถึงกันใช้มีคนส่งกระแสจิตที่ถึง แต่ในความรักความสัมพันธ์มีขอบเขต มันไม่สามารถ ทำได้ดั่งใจ และทุกอย่างทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีความผูกพันมีสายใยและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง มันเป็นคนที่มากกว่าคำว่ารักอะ่ะ มีความผูกพันลึกซึ้งกันแล้วคบหากันแล้ว หรือแลกเปลี่ยนพลังงานกันแล้ว มันยังตัดกันไม่ขาดแน่นอนนะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck ที่2นะคะกับคอนเทนต์อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้เป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ผู้อ่านด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยหรือเป็นค่าครูนะคะ ให้กับผู้อ่านเองค่ะใครไม่ได้ฟังต้นคลิปกลับไปฟังใครไม่ได้ฟังเด็กที่หนึ่งกลับไปฟังนะจ๊ะเพราะมีของแถมของแจกจ้าไม่พูดอีกพอแล้วจบ ลัคนาราศีนะคะมีแคปริคอน ลัคนาราศีมังกรนะคะปีมะเมียปีวอกปีฉลู ลัคนาราศีสิงห์ปีขาลและปีกุลค่ะมา ขอดู energy ของคุณมีอะไรที่ไพ่อยากบอกนะเกี่ยวกับตัวคุณเองค่ะเป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนไพ่บ้านเขียวไมฮันนี่44และ888เจอกันในไลฟ์มีของแจกของแถมของแลกของอะไร อันนี้เป็นของฝากของขวัญจากเฉิงตูวันนี้คลิปมาสายเพราะหวานเพิ่งตื่นนะจ๊ะเมื่อคืนกลับถึงบ้าน ตีหนึ่งกว่าจะได้นอนอาบน้ำอะไรตีสอง มาค่ะ ไปเจอกันในไลฟ์แน่นอนช่วงบ่ายๆนะหรือเสร็จงานเที่ยงบ่ายแล้วแต่ ตัวของคุณเฉลียวฉลาดมีเสน่ห์ The Magician ของวันพุธและอัศวินดาบ The Fool หนึ่งดาบและหนึ่งเหรียญเป็นคนน่ารักสดใสเป็นพ่อมดน้อยแม่มดน้อยของแม่หมอหรือเปล่านะเป็นลูกศิษย์เราหรือเปล่าเนี่ยที่มาดูหรือไม่ก็เป็นคนที่มีความรู้มีเซนส์สติปัญญาหรือคนที่อยากเรียนไพ่กับหมอหวานหรือบางคนจ่ายตังค์แล้วยังไม่มาก็มีบางคนเรียนจบไปแล้วก็ไม่ดูดวงก็มีมาดูดวงกับหมอหวานอีกบางคนอยากคุยกับแม่นี่แหละนะโอเคเป็นคนน่ารักสดใสมีเสน่ห์เซนส์แรงและเฉลียวฉลาดแต่ไม่ค่อยยอม เขาเรียกอะไร มีความรู้ความสามารถทำไมเราถึงอ่านว่าเป็นแม่มดนี่ดู The Magician มีเซนส์มาเรียนเริ่มเรียนเป็นพ่อมดแม่มดจบไปแล้วแต่ไม่ใช้ตำราไม่ได้เอาไปทำงานอะดาบอุปกรณ์วัสดุ คู่มืออาวุธ ศาสตราวุธยังวางทิ้งไว้ตัวเองก็จะไปสู้ใช้มือเปล่าเพราะอะไรเก่งไง ฉันเป็นคนเก่งไงฉันไม่สน ฉันเป็นคนมั่นไงไม่สนใจมากับ The Fool ด้วยเป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกเป็นคนมีสติปัญญาเป็นคนมีความรู้สึกความสามารถโดยที่ไม่อาศัยอะไรเลยมีเซนส์แรงตั้งแต่เกิดถามว่าเชื่อไหมเชื่อไพ่ไหมเชื่อตำราเชื่อครูบาอาจารย์ไม่เชื่อแต่ ตัวเก่งอ่ะ พระเอกไงบินเดี่ยวก่อนศิลปินเดี่ยวก่อนลองดูไปสู้ก่อนลองของก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนน่ารักสดใสมีเสน่ห์มั่นใจในตัวเองแต่ข้อเสียคือคุณมั่นใจเกินไป นะคุณประมาทเกินไปก็ได้อาจจะพลั้งพลาดได้ The Fool เป็นคนอินดี้ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ค่ะ และแต่ที่สำคัญคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณหรือ สมมติคุณไม่ใช่ลูกศิษย์เรามันเป็นส่วนน้อยนะคนส่วนมากเข้ามาดูมันเป็นส่วนน้อยที่เป็นลูกศิษย์คุณเป็นลูกศิษย์ใครสักคนหนึ่งคุณเป็นคนใครสักคนหนึ่งที่อยู่บนโลกใบนี้แหละนะแต่คุณไม่ใช่ค่อยที่จะ คุณมีอินดี้อ่ะคุณเชื่อตัวเองมากกว่า นะฮะเป็นคนชอบพิสูจน์ชอบทดลองเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นคน เอ้ยวันละพันเรื่องดูดาบเธอสิเหมือนมันหักมันพังไหมเธอเอามีดเอาเชือกมาผูกไว้เธอสังเกตดีๆแต่ถามว่าคุณจะชนะอุปสรรคปัญหาไหมหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบชนะเพราะคุณเป็นคนเก่งไงแต่มันยากไหมยากเพราะคุณแปลกไงคุณไม่เหมือนคนอื่นไงคุณมีแนวทางเป็นของตัวเองไงคุณมั่นใจไงแล้วคุณก็ จะพิชิตอุปสรรคปัญหาด้วยตัวของคุณเองแม้วิธีการของคุณมันจะแปลกและแหวกแนวกว่าคนอื่นนี่คือชีวิตคุณและจะประสบความสำเร็จได้ไหมได้ค่ะ คุณจะเป็นคนที่คิดค้นอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ คุณต้องไปจดอะไรลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวเขาจะลอกเลียนแบบจ้า เนื่องจากคุณเป็นคนฉลาดและแปลก <laughs> มาค่ะ ทีนี้มาดูซิ แล้วเขาล่ะนึกถึงนะเขาคนนี้ของคุณอัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้บางคนก็มาด่ามาพูด ตัดซาวออกเสียงก็ดีอยู่แล้วอ่ะมาทำเองไหม เนาะ มืดแท้แต่ไม่ได้ด่าช่องนี้หรอกไปด่าอีกช่องนึงก็สร้างถอดสูทางสั่นกะไปเฮ็ดเองโหลดกูเมียคือกัน ด่าก็นักเดี๋ยวด่าคืนดูอารมณ์แม่ด้วยนะจ๊ะลูก ค่ะตัวของคุณนะ เอ้ยเขาสิฉันก็พูดผิดละพูดไปพูดมาฉันก็พูดเยอะเลอะเลือนเลอะเทอะ ยิ่งกว่าแกงเปิดอีกเธอเอ้ย The Moon ลัคนาราศีมีนเด็กถือถ้วยกรกฎพิจิกมีน8ถ้วย Hierophant พฤษภกันพฤษภอย่างเดียวอัศวินไม้เมษสิงห์ธนูและลงท้ายด้วย6ไม้เขาเป็นคนเก่าเป็นคนรักเก่าของคุณลัคนานี่เป็นคนที่คิดถึงคุณนะ คุณหุ่นดีแหละเห็นในเงาเห็นลางๆก็คิดถึงคุณไหมก็ยังคิดถึงอยู่ยังรักและคิดถึงถึงแม้ คุณเลือกที่จะหันหลังให้หรือเทถ้วยทิ้งบล็อกเขาเดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่เขายังคิดถึงยังอ้อนวอนถ้าครูบาอาจารย์มีจริงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงให้คุณกลับมาได้ไหม เขาน่าจะตามคุณอยู่นะเนี่ยเขายังมีไฟปรารถนากับคุณไฟลุกโชติช่วงชัชวาลยังคิดถึงยังอยากกลับมาค่ะนี่คือ คร่าวๆจากตัวเขาเขาเป็นคนน่ารักสดใสนะวันนี้เขาเศร้าใจเหงาใจเวลาอยู่คนเดียวคิดถึงคุณค่ะแล้วก็เป็นนักบุญอยู่นะชอบทำบุญค่ะ มาทีนี้มาดู ความรู้สึกเขาจริงๆแล้วเขารู้สึกไงกับคุณกันแน่ พี่คนนี้เขาจะปวดคอไหมพี่แพน หมาแพนดีมีแพนด้าเขาปวดคอไหมใครอยากได้ไปเขย่าที่บ้าน อย่าลืมเข้าไปดูในไลฟ์นะจ้าวันนี้ ตอนไหนก็ไม่รู้หรอกฉันเหนื่อยอยู่เธอให้ฉันปวดหัวม่วงเข่าปวดแขนปวดขาปวดสารพัดจะปวด เหมือนไม่สบายด้วยนะหมอหวานอะแพ้อากาศ ราชินีดาบ หนึ่งไม้9เหรียญ5ไม้ เดวิล ความรู้สึกนะจิตใต้สำนึกเหรออันนี้เป็นไพ่ใบเดียวกัน กับตัวคุณ คุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณคุณทำงานเขาทำงาน มีโอกาสที่จะก้าวต่อไปมี go with the flow ยังไม่จบความสัมพันธ์นี้ถ้ามันบล็อกถ้ามันจบถ้ามันเงียบนะ The Fool กับแปดถ้วยเหมือนมีการจบ move on เป็นวงกลมอะ ค่ะ เขาอยากความรู้สึกจิตใต้สำนึกเขาอะนะ คิดถึงแล้วก็ส่องหนักมากคุณเห็นไหม ตา สติปัญญาความรู้ความสามารถทั้งหมดส่องคุณหนึ่งไม้อยากกลับมาคิดถึงวันนี้คุณดูสวยขึ้นเนาะสวยแซ่บบันเทิงมากเลยแม่เซ็กซี่ขยี้ใจขาเดียวแล้วก็ดูเร่าร้อนดูเขย่าวงการ เขย่าหัวใจเขาเหลือเกินมองเข้ามาแล้วรู้สึก ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพรักและคิดถึงเป็นห่วงแต่ความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกจิตใต้สำนึกคือมันทะเลาะกันมันไม่เข้าใจกันสองคนตีกันตลอดเลยเวลาอยู่ด้วยกันแต่ทำไมเวลาเลิกกันทะเลาะกันหรือห่างกันมันคิดถึงมันดึงดูด มันมัวเมามันลุ่มหลงมันคิดมากส่องกระจกก็เห็นคุณเขารู้สึกถึงบางอย่างในตัวคุณและเขามีอะไรที่คล้ายกันอยู่ดึงดูดกันอยู่เขาก็ไม่รู้หาคำตอบไม่ได้ นะประมาณนี้นี่คือความรู้สึกค่ะมาดูจิตใต้สำนึกไปแล้วความคิดค่ะ สิ่งที่เขาคิด คนคนนี้คิดอะไรอยู่ในหัววินาทีนี้ที่คุณนึกถึงเขา นึกถึงหน้าเขาดูรูปเขา เรียกชื่อเขา เพื่อส่งกระแสจิตถึงเขาคนนั้นของคุณซึ่งหวานไม่รู้ว่าเป็นใครนะเราจะระลึกเราจะหลับตานึกถึงคุณ ขอให้คุณได้รู้เกี่ยวกับความคิดเขา เขารักคุณ รักคุณและรักคุณไม่เคยปล่อยมือจากคุณ แม้ว่าคุณจะแกะออกสะบัดออกเลิกลาหย่าร้างหรือหันไปไหน เขาก็ยังรักและคิดถึงราชินีถ้วย The Lover และราชินีถ้วย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญเขาอยากดูแลอยาก support อยากปกป้องคุณอยากอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยาก เอาค้ำจุนอยากเลิกโอ้ยอยากเอาเงินให้อยาก offer คุณด้วยเงินตราจ้าหูไพ่คือดีแท้นี่คือความคิดเนาะ Lover ราชินีถ้วย6เหรียญและ10เหรียญใต้สำรับมี High Priestess คุณอยู่ในใจเขาเสมอเขาคิดถึงคุณเขาส่องกระจกเขาเห็นคุณเขาก็ส่งกระแสจิตถึงคุณแต่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันนิ่งมันเงียบมันจบไปแล้วหรือเปล่ามันเทถูกเทถูกทิ้งเทไปแล้ว2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเครียดอยู่นะ เอามาดู แล้ว เขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะคำพูดที่เขาไม่เคยพูดกับคุณมาก่อนสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณในวินาทีนี้ คุณดูเซ็กซี่คุณมีเสน่ห์คุณเป็นดั่งแรงบันดาลใจเขาคุณเป็นคนที่โดดเด่นกว่าคนอื่นแม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรคุณมีแสงเสมอคุณมีบารมีมีแสงมีสปอตไลท์ส่องมาที่คุณแต่วันนี้คุณบล็อกเขาทำไม8ดาบ 3ไม้เขายังจะมาหาคุณนะเขาคิดถึงคุณเขารู้สึกเศร้าใจและเสียใจที่ทำแบบนี้ที่บล็อกค่ะ เขาส่องคุณเสมอเขายังคิดถึงแง่อยากกลับมาค่ะ มาดูแล้วทีนี้สิ่งที่เขาจะทำอะไรเพื่อคุณไหมอัศวินถ้วยรักคุณ Judgment คิดถึงคุณ5ถ้วยทำอะไรไม่ได้มาก3เหรียญอยากดูแลอยาก support อยากปกป้องอยากให้เงิน อยากเลี้ยงดูปูเสือยังคิดถึงอยู่อยากสักหลายๆดอกดีไหมเด็กถือไหมจ้า มาดู แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์จบแล้วนะมันดีเธอพอละฉันปวดแขน แนวโน้มความสัมพันธ์เด็กเหรียญ The Star 2เหรียญ9ดาบ เอาและ6ดาบ ใต้สำหรับเป็น5เหรียญในความรักความสัมพันธ์นี้มีแต่ความถามว่ารักและคิดถึงเป็นห่วงส่องไหมส่องหนักมากคิดถึงอยากดูแลอยาก support อยากกลับมาแต่ในความเป็นจริงวินาทีนี้อาจจะยังนะ9ดาบและ6ไม้แต่กลับมาแน่นอนแต่ในความกลับมาคุณและเขาอาจจะยังต้องทะเลาะกันมีอุปสรรคปัญหาแต่คุณกับเขาเป็นคู่กันคู่กันแล้วขาดกันไม่ได้อะโอ้ไม่ใช่ตัดกันไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ขาดกันไม่ได้นั่นแหละประมาณนั้นอันเดียวกัน นะ มาดูอะไรอีก ไพ่สรุปไพ่ oracle พี่แพนเขาอยากไปอยู่กับคุณเขายักหน้าเธอเลือกฉันเธอเอาฉันกลับบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปค่ะ Inner Peace เขาบอกถ้าคุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี คุณต้องใช้ชีวิตเหมือนเด็ก ดึงศักยภาพ ดึงความรู้สึก ดึงความ innocent ออกมา อยากพูดกับเขา อยากคุยกับเขา ไม่ต้องมีอัตตา Inner Peace หมายถึงคนที่ไม่มีอัตตาเป็นเด็กอะ ลดความรู้สึกลงมา ไม่ใช่ลดความรักนะ ลดคำว่าอยากเอาชนะ อะไรอย่างเงี้ย ยอมกันบ้าง The Garden คุณต้องไป grounding ไปนอน นอนกับพื้นดินพื้นทรายพื้นหญ้าเพื่อรับพลังงานอิเล็กตรอนจากแม่ดินอะแม่โลก Earth อะเออ Earth Angel นั่นแหละ เพื่อซับพลังงานความร้อนออกไปจากตัว ประจุไฟฟ้าที่รับมากเกินไปอย่างเช่นอยู่บนตึกอยู่บ้านที่มันมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวีตู้เย็นพัดลมแอร์คอนหรือโทรศัพท์อย่างเมื่อวานเนี่ย โทรศัพท์สี่เครื่องเธอ ฉันไปวิ่งทุกครั้งที่เราไปวิ่งเราวิ่งจบ แล้วเราก็จะทำเวลาได้แล้วเราก็จะไปโยคะถอดรองเท้ากับดินอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้น emotional freedom ลดความรู้สึกลงมาแล้ว คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเขา เห็นคุณค่าในหัวใจของตัวเอง เห็นอะไรมากกว่าที่คุณเป็นอยู่ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ connection ยังไม่ขาดสะบั้นยังเป็นคู่มี energy ของคนรักเก่าเป็นคู่ที่จะวนกลับมา คู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ